รีวิวข้าวมันไก่จานยักษ์หรือข้าวมันไก่ไจแอ้นท์ของร้านศรีเหลืองโภชนา นอกจากไซยักษ์ที่ร้านมีแบบไซเล็กแล้วก็เมนูก๋วยเตี๋ยวขายด้วยนะคะ แนะนำว่าถ้ามาหลังเที่ยงให้โทรสั่งจองก่อนนะคะ โดยปริมาณของข้าวมันไก่ไจแอ้นท์หนึ่งถาดจะใช้ข้าวมันทั้งหมดสองกิโล ส่วนไก่ต้มจะโปะลงมาทั้งหมดหนึ่งกิโลค่ะ อีกสิ่งหนึ่งที่ชอบนะคะ ที่ร้านเขาจะใช้เป็นไก่ต้มเนื้อส่วนสะโพกทำให้พอเราเอามากินกับข้าวมัน จะนุ่มแล้วก็ไม่ฝืดคอค่ะ นอกจากไก่ต้มที่ร้านเขาจะมีเลือดแล้วก็แตงกวาให้กินแบบจุกๆด้วยนะคะ ส่วนซุปกับน้ำจิ้มเติมได้ไม่อั้นเลย แล้วตอนนี้เราก็ได้ข้าวมันไก่มาแล้ว ถาดใหญ่มากเลยจ้า มีทัพพีมาให้ตักด้วยนะคะ จะตักแบ่งกันหรือว่าทานคนเดียวก็ได้ น้ำจิ้มข้าวมันไก่ของที่ร้านถือว่าถึงขิงถึงเต้าเจี้ยวรสชาติดีเลยค่ะ กินคู่กับเนื้อสะโพกไก่ต้มนุ่มๆ แล้วก็ข้าวมันหอมๆ อร่อยมากเลยค่ะทุกคน หนึ่งถาดปริมาณเยอะมาก แบ่งทานได้ประมาณสิบคนเลย ถ้าไม่หิวจริงๆ แนะนำว่าชวนเพื่อนมากินด้วยนะคะ ที่ร้านเขาจะมีจานแบ่งแล้วก็มีน้ำซุปน้ำจิ้มแบ่งให้ทุกคนเลยค่ะ ร้านศรีเหลืองโภชนาอยู่ตรงสะพานควาย เปิดทุกวันตั้งแต่ เจ็ดโมงครึ่งถึง สี่โมงเย็น ไปลองกันนะคะ